บิวกิ้นพีพีเปิดใจเล่นหนังคู่กันครั้งแรกรับเหนื่อย แต่มีความสุขปลื้มบัตรคอนเสิร์ตขายหมด เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโซเชียลตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยโปสเตอร์อย่างเป็นทางการสำหรับภาพยนตร์ ซองแดงแต่งผี ที่นำแสดงโดยบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุล และพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรผลงานกำกับ โดยหมูชยนพจากเฟรนโซนระวังสิ้นสุดทางเพื่อน produce โดยผู้สร้างพี่มากพระโขนง โต้งบรรจงและตั้มวีรชัย โดยจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 20 มีนาคมนี้ ล่าสุดในงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่ ซองแดงแต่งผี ณ โซนเซ็นทรัลคอร์ตเซ็นทรัลเวิลด์บิวกิ้น พีพีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกับการเล่นภาพยนตร์คู่กันครั้งแรกพร้อมเผยถึงคอนเสิร์ตเดี่ยวพีพีที่จะถึงเร็วๆ นี้ พีพี เรื่องนี้เหนื่อยมากถ่ายกันหลายเดือนมากๆครับอย่างที่บิวกี้บอกเลย มันมีความ challenge หลายๆ อย่าง action comedy ตลก แต่ด้วยความสามารถของเขาเขาก็ผ่านมันมาได้ ในเวอร์ชั่นของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหน บิวกิ้น ผมว่ามันสุดตรงที่คือเราดูเวอร์ชั่น original แล้วมันดีมากในเชิงโครงสร้างในเวอร์ชั่นของเราเราเก็บไว้ทั้งหมดแล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีกเติมเข้าไปอีกทั้งหมดนี้มันถูกปรับในบริบทความเป็นไทยมากขึ้นน่าจะมีอะไรที่ตลกเราเข้าใจบริบทของเรามากขึ้นมันไปเท่านี้ ซึ่งมันสุดยอดมากนะพี่หมูพี่โต้งก็จัดให้เราไปข้างหน้าอีกแล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพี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  ก็ยากนะครับยากในเรื่องมันยากตรงที่ว่าตอนถ่ายเราห้ามโดนตัวใครเลยพีว่ามันยากเหมือนกันปกติเราจะโดนตัวเขาแต่เขาไม่โดนตัวหนูหรอกพี่ยากมีความท้าทายหลายๆ อย่างเป็นผีจะมีปมในใจ การทำงานเรื่องนี้เหนื่อยมากใช่ไหมพีพีใช่ครับเหนื่อยมากแต่ก็มีความสุขบรรยากาศในกองต่างๆ และการทำงานกับพี่หมูพี่โต้งรู้สึกว่าเราทำงานไปด้วย และมีความสุขไปด้วย เหนื่อยแล้วต้องกอดกันในกองเลยเหรอพีพีเขากอดหนู บิวกิ้น เขาต้องการกำลังใจเขาเป็นพวกงอแงอะต้องคอยสู้ๆนะ ปกติเขางอแงบ่อยเหรอ บิวกิ้น ผมว่าเขาเครียดมากกว่าพอเวลาเราทำงานแสดงจะมีบาง part ที่มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เยอะบางทีเป็นเรื่องของสมาธิความเครียดบางที เป็นเรื่องของสิ่งเร้าต่างๆ ที่มารบกวนเวลาเราแสดง หรือบางทีเราต้องใช้จินตนาการในระดับที่เราไม่เคยทำมาก่อนอย่างพีพีเขาเล่นกับ green screen เยอะ เล่นกับอะไรที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริง ๆ เยอะ ต้องใช้จินตนาการเยอะ พอยังไม่ได้ผมว่าเป็นความเครียดมากกว่า แต่บทบาทของบิวกิ้นน่าจะหนักกว่าของพีพี บิวกิ้น ผมว่าหนักคนละแบบอย่างในเรื่องผมจะเห็นเขาคนเดียวคนอื่นไม่เห็นเราต้องเล่น react หลายอย่างแล้ว เราต้องถ่ายแบบมีเขาแบบไม่มีเขาเราต้องเล่นหลายอย่างในเรื่องผมเป็นตัวโดนเป็นตัวที่ซวยต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์โดนกระทืบซีน action มันต้องใช้การเรียนรู้เยอะ ใช้แรงเยอะ ด้วยเหนื่อยต้องวิ่งเยอะมันเป็นความยากของผมของพีพีความเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่ไม่มีอยู่จริง ซีนโรแมนติกทำไง บิวกิ้น ไม่ยากยากมันคุ้นเคยกันอย่างแปลรักฉันด้วยใจเธอมันผ่านมาแล้วเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นมันก็ไม่ยากในเรื่องผมไม่ได้ชอบเขานะเขามาเจาะแจ๊ะผมนะพีพี ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง ตอนแรกที่ต้องเรียกเขาว่าคุณสามีมันใช้ feeling ไหน พีพีคุณสามีหันไปทางบิวกิน บิวกินไม่มีเรียกตอบเหรอ บิวกิน ไม่มีในเรื่องผมขัดขืนไงในช่วงแรกคล้ายกับ original นะตัวละครผมจะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องช่วงต้นจะมีชายแท้มากจะมีเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆ มาเรื่องคอนเสิร์ตพีพีบัตรขายหมดไปแล้วพีพี ขายหมดแล้วเรียบร้อยดีใจมากพีกับทีมนั่งลุ้นกันมากว่าบัตรจะหมดไหมก็เครียดเหมือนกันเป็นแฟน support ดีมากไม่ว่า จะบัตรคอนเสิร์ตแท่งไฟที่เราทำออกมาดีใจมากตอนนี้ซ้อมไปได้ 70%แล้วซ้อมทุกวันเลยตอนนี้ซ้อมวัน10 ชั่วโมง บิวกินจะ support พียังไง บิวกิน บอกไม่ได้หรอกผมอยู่ลอนดอนยัง support เขาเลยยังแบกของไปให้เขาเลยของฝากคือเขาฝากผมเอากลับมา แต่ก็ support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆว่าเครียดหรือเปล่าก็อุ่นใจอยู่แล้ว ผมเชื่อมือทีมงานทุกคนที่ดูแลเขา จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่า บิวกิน ช่วงนั้นเป็นช่วงเรียนช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกันส่งใบลาแล้ว เขาบอกไม่ approve ใช้โควต้านิดหน่อยเราเน้นทำงานเราอ่านแลกเชิญล่วงหน้าทำงานล่วงหน้าไว้การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่เขาต้องการกำลังใจจากบิวกิน บิวกิน ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่เป็นไปได้ พีพี เขาบอกเขาติดเรียนรักกันจริงเขาต้องมาแหละพี่ บิวกินคิดดูอีกที